กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Learn to Live นะครับ เรียนให้รู้อยู่ให้เป็น ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนเขาบอกว่ารออยู่ตั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งทางออกของความหวังนะครับ ที่หลายๆคนบอกว่านี่คือแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือเปล่า มาเรียนรู้กันนะครับ ในช่วงนี้ Learn เรียนให้รู้ครับ
ครับอาจารย์พิเชษจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ครับอาจารย์ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ก่อนครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ต่อยอดใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าไหนๆอาจารย์ก็ทำการทดลอง
ครับ
ในเรื่องคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นมะเร็งกับผลิตภัณฑ์ของอาจารย์
ครับ ครับ
อืม
ทั้งที่ในประเทศไทย
ครับ
ทั้งที่ในประเทศอิตาลี
ครับ
และในประเทศอเมริกา
ใช่ครับ
อืม
ทั้ง3ประเทศนี้ต่างก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าการที่รับประทานผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมันไปสร้างตัว TH17
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะช่วยบรรเทาเบาบางเกี่ยวกับเซลล์มะเร็งไปได้
ครับ
และมันก็เป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
และในเมื่อเอดส์มันเป็นเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องนะ
ครับ อ่า
และจะไม่เยอะต่อยอดตรงนี้ได้ยังไง
เนาะ
ครับ
ล่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าไม่อยากให้ตัวเองบาป
ครับ
โอเคครับอาจารย์ทำไงบ้างครับ
เพราะว่าบกพร่องมันหมายถึงอะไรฮะ
ครับ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่เราพูดภูมิคุ้มกันเราพูดถึงไอ้ T เซลล์4ตัวใช่ไหมฮะ TH1 TH2 TH17 และ
อืม
Treg
ครับ
บกพร่องก็เพราะว่ามันน้อยไป
อ๋อ
มันน้อยไปมันป้องกันตัวเองไม่ได้
ครับ
ทำไมมันน้อยไปล่ะครับเชื้อไวรัส HIV เนี่ยมันไปฝังตัวอยู่ในไอ้ T เซลล์เหล่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็ทำลาย T เซลล์เหล่านี้
มันเป็นไส้ศึกในบ้าน
หนอนบ่อนไส้
ครับ
มันเป็นไส้ศึกในบ้าน
ครับ
อือๆๆๆ
มันไม่ใช่ตัว attack ข้างนอก
ครับ
ครับ
มันเป็นตัวแฝงเข้ามาในบ้าน
ครับ
กินบนเรือนแล้วก็ขี้หลังคา
ครับ
โอ้โฮแต่เราการที่เราจะไปหาไอ้ตัวพวกนี้แล้วก็กำจัดนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องยากสิครับ
ครับ
มันไปแฝงตัวอยู่
ก็มันก็ต้องฆ่าเซลล์เม็ดเลือดขาวนั้น
โอ้ อืม
นะเพราะฉะนั้น ทั้ง4ตัวเนี่ยก็คือ CD4 ที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาเรียกกันนะฮะ
ครับครับ
เมื่อคนเป็นโรคเอดส์เนี่ยเขาจะบอกว่า CD4 จะต่ำ
ครับ
นะครับถ้าต่ำกว่า350เมื่อไหร่โอกาสติดเชื้อมันเยอะละ
อืม
โดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีประมาณ 1,000 คนทั่วไปนะฮะประมาณ
ครับ
1,000 ต่อ1มิลลิลิตรนะครับต่อ1มิลลิลิตร จะมี T cell CD4 อยู่ประมาณ 1,000 ถ้าต่ำลงมาอยู่ที่350โอกาส
ครับ
ติดเชื้อมีละ
อืม
นะโอกาสความการป้องกันตัวเองไม่มีละ
ครับ
นะครับ
นักฆ่าก็มีน้อยนัก
ครับ
อืม
คุมก็มีน้อย
ครับ
มีอะไรเข้าไปนักฆ่าก็ไม่พอที่จะฆ่า
ครับ
ไม่ไหว
แล้วคนควบคุมก็สั่งการไม่พออีกเหมือนกัน
ครับอันนี้แหละคือภาวะภูมิบกพร่องเกิดขึ้น
ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรค HIV
ครับแล้วทำไมมันถึงน้อย
นะครับ
ก็เพราะว่าเชื้อไวรัสมันเข้าไปอยู่ในเซลล์เหล่านี้แล้วก็ทำลาย อาทิตย์หนึ่ง45 เซลล์ 50 เซลล์ก็แล้วแต่ภาวะ
ครับ โอ้
นะครับ
ครับ
น้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อถึงจุดที่มันต่ำมากๆ ภูมิคุ้มกันในร่างกายหมด
ครับ
มันก็ติดเชื้อ แบคทีเรียเชื้อรา
อะไรเข้าไปก็ติดหมดนะ
เออ
วัณโรค เชื้อราในสมองอะไรพวกนี้ฮะมันก็ติดง่ายเป็นมะเร็งก็ง่ายกว่าคนอื่นแน่นอน
ครับ
มะเร็งผิวหนังใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับที่เยอะกว่าคนอื่น
มะเร็งผิวหนังก็จะเป็นมากกว่าคนอื่น
เหมือนมีทั้งศึกในและศึกนอกนะครับ
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดภาวะของภูมิบกพร่องเนื่องจากว่า T เซลล์มันน้อยไป
อืม
นะ T เซลล์มันน้อยไปเพราะ
ครับ
T เซลล์ก็คือ CD4 นี่แหละ
อืมๆๆ
นะ ที เมื่อ2เทปที่ผ่านมา ผมได้มีกราฟหนึ่งแสดงให้เห็นของการเพิ่ม
ครับ
TH1 TH17 แล้วก็ Treg ส่วน TH2 นี่ไม่ค่อยได้เพิ่ม
ครับ
จากการกินแคปซูล4แคปซูลต่อวัน
ครับ
ถ้าหากว่าเราทำให้ภูมิทำให้ภาวะนี้เกิดขึ้นในร่างกายของคนที่เป็นเอดส์
อืม
ช่วยเขาไหม
น่าจะช่วยนะ
อาจารย์ไปเพิ่มนักฆ่าหรือไปเพิ่มนักคุม ทั้งนักฆ่าและนักคุมเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่มันจะเข้ามาแฝงเนี่ยเราจะรู้ทันมัน
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เปิดโอกาสให้แฝง
ืม
ครับ
เพราะที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือเริ่มแรกมันเข้าไปแฝงก่อน
ครับ
แฝงแล้วก็ทำลายจนกระทั่งตัวฆ่าของเราหมด
ครับ
ครับ
คราวนี้ไอ้ตัวเข้าไปใหม่มาเนี่ยไม่มีใครเฝ้าบ้านแล้ว
อา
ใช่ไหม
ครับ
งั้นทีนี้ของอาจารย์เข้าไปก็คือไปเพิ่มนักฆ่าและไปเพิ่มนักคุม
ครับ ครับ
อา
คือขณะที่ เชื้อ HIV มันก็ทำลายเซลล์เหล่านี้ไปเรื่อยๆเราก็กินแคปซูลของเราไปเพิ่มเซลล์เหล่านี้นะครับเพราะพิสูจน์มาแล้ว
ครับ ให้มันฆ่าไม่ทัน
ครับครับโอ้ผมคาด เราสร้างมากกว่าหลายเท่า
ฆ่าไปเถอะเราสร้างเป็นร้อยเลย
เราเพิ่มเร็วกว่าที่มันฆ่า
ครับ
อา
แล้วเราเพิ่มแบบไม่มีผลข้างเคียงด้วย
ครับ
สุขภาพร่างกายอย่างอื่นดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตผู้ป่วยเอดส์น่าจะดีขึ้นแน่นอน
นี่คือหลักการที่เราคิดเอาไว้อืมครับ
ครับครับ ทีนี้คือจากการที่ TH17 เพิ่มมากมายเนี่ยนะครับ4เท่า5เท่าในเวลา
5 เท่า
15 วัน
ครับ
กินแค่4แคปซูล มันทำให้คิดว่าตัวนี้แหละก็จะเป็น TH17 เองนี่แหละ
ครับ
ที่จะเป็นตัวที่ช่วยให้โรคเอดส์เนี่ย มันดีขึ้น
keyword อยู่ที่นี่
keyword อยู่ตรงนี้
ครับ
เพราะมีการ พบข้อมูลพื้นฐานว่าผู้ป่วยเอดส์ ตรวจแล้ว TH17 ต่ำกว่าคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าอาจารย์พูดมาเนี่ย ถ้าเราจะทำให้คนรับรู้เล่าขานกันไปโดยทั่วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ TS17 ของอาจารย์เหมือนอัศวินนะ
ใช่ครับ
อืมๆๆ
มันเป็นอัศวินเพราะมันเป็นตัวกำจัดที่พอเหมาะพอเจาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็สินและผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ย เรื่องของเรื่องคือมันสร้างอัศวินได้ทันเวลา
ครับ ก็ภายในเวลาไม่กี่วันนะฮะสร้าง
ครับ
15 วันเนี่ยสร้างอัศวินเต็มกองทัพเลย
ครับครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะสร้างเท่าไหร่เรากินมากขึ้น
ครับ
นะแล้วการที่เรากินมากขึ้นกินได้ไหมมันไม่มีผลข้างเคียงเนี่ย
มันเป็นอาหาร
อื ม
ไม่ใช่ยา
นะ
ครับ
เพราะนั้นเป็นก็ผมก็เลยพอถึงตรงนั้นผมว่ามันไม่มีทางเลี่ยงหรอกถ้าผมไม่ทำตัวนี้ไม่ศึกษาตรงนี้ต่อไปผมว่าเป็นบาป
อืม
ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ มีบางคนเอาไปใช้แล้ว
อา
นะแคปซูลที่เราทำขึ้นมาบางอันบางคนก็เอาไปใช้แล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
บางคนที่ว่าคือคนที่เป็น HIV
ครับ
อืม
CD4 ไอ้ตัวที่
ครับ
ระบุนะฮะว่าอาการมันแย่คือถ้ามันต่ำมันคือแย่
ครับ
คนที่ต่ำกว่า100กินอยู่2แคปซูล
อืม
2 เดือนเพิ่มเป็น300
อืม
นะ
อืม
3 เท่าเหรอครับ
ครับ คนที่มีเชื้อราในปาก1 เดือนผ่านไปวันละ2แคปซูลเชื้อราในปากหายหมด
ผมจำได้อาจารย์เคยบอกว่าตัวของ TH1 เนี่ยมันดูแลเรื่องของเชื้อราพวกอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับทั้ง TH1 และ TH17 ดูแลทั้งคู่
อืมเพราะฉะนั้นนี่นอกจาก
นะฮะ
TH11 ขึ้นเนี่ย TH1 ก็ขึ้นตามเพราะยังไงก็ช่วยกันอยู่แล้ว
ครับมันก็มีการร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อ
นะร่วมด้วยช่วยกันอยู่
เพราะฉะนั้นอาการข้างเคียงต่างๆพวกเนี้ยที่มักจะเป็นในคนที่เป็นผู้ป่วย HIV ก็จะช่วยด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็จะไม่ติดเชื้อ
อืม ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งแบคทีเรียนี่แน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนไวรัสเนี่ยเอดส์มันก็เป็นคือไวรัส HIV ก็คือไวรัส
ใช่ ครับ
ก็ต้องสู้กันนะ
อา
ฮะมันจัดการกับ TH17 แล้วก็ส่ง TH17 เข้าไปให้มันมากขึ้น
ครับ
ดูซิมันจะจัดการทันไหมน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟในที่สุด
อ
อืมื
นะครับ
ม
นะฮะแล้วมันเมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ มันฆ่าเซลล์แล้วตัวมันเองจะอยู่ยังไง
ครับ
ถ้ามันหลุดออกมาจากเซลล์เนี่ย TH17 ที่อยู่รอบๆเครือเมืองมันไหม เราขณะนี้เราไม่ได้บอกว่า
ครับ
ป้องกันไม่ให้มันไปแพร่แล้ว
ครับ
คือขณะนี้เนี่ยคนติดโรคเอดส์เนี่ยครับติดเชื้อ HIV เนี่ย เขาไม่มีวิธีการรักษาเนื่องจากไม่มีวิธีการฆ่าเชื้อ
ครับ
HIV
ไวรัสฆ่ายาก
ที่ ครับ
อืม
แล้วฆ่ายากนอกจากนี้มันยังไม่ฝังอยู่ในเม็ดเลือดขาว
อือหือ
มันต้องทำลายเม็ดเลือดขาวด้วย
ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนให้ เม็ดเลือดขาวนั้นน่ะ เป็น TH17 ล่ะ
อืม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 
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นนะอาจารย์
อือๆๆๆๆๆ
นี่เป็น ฝันหรือเปล่า
ครับ
ไม่รู้
นี่คือกองทัพมหาศาลเลยนะ
ครับ อะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้
มันคือตรรกะนะจ๊ะมันไม่ใช่ฝัน
ครับ
มันเป็นตรรกะ
ครับ
ๆมันเป็นเหตุเป็นผล
ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่า ไวรัสมันเพิ่มปริมาณรวดเร็ว TH17 แล้วก็ใส่เข้าไปในสิ่งในปริมาณที่เร็วมากกว่า
ครับ ครับ
อืม
นะฮะเมื่อเช่นนั้นเราก็จะควบคุมคุณภาพชีวิตให้อยู่ในระดับที่ดีได้
อาจารย์ขอความรู้หน่อยอาจารย์เสรีด้วยนะผมเคยได้ยินมาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เสียชีวิตด้วย HIV เนี่ยไม่ได้เสียชีวิตด้วยตัวของไวรัสแต่เสียชีวิตด้วยจากอาการแทรกซ้อนและก็โรคอื่นๆที่เรื่องการติดเชื้อ
ใช่ครับ เขาเรียก opportunistic infection นะ
อันนี้ถูกต้อง
เชื้อแทรกเชื้อฉวยโอกาส
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในภาวะที่สมดุล
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการแทรกซ้อนต่างๆพวกนี้มันก็จะดีขึ้น
ครับ เชื้อ HIV ไม่ฆ่าเรา ไม่ได้ฆ่าเราแต่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราหมดไป
เออ ครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไปจัดการเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสอื่นเนี่ย
อืม
ที่จะทำลาย
ครับ
มันหมดไป
จึงต้องกินเสริมทัพ
ครับ
คือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือว่า
ครับ
หมาเฝ้าบ้านเราเนี่ย
อืมครับ
ครับ
มันโดนยาเบื่อ
ครับ
อืมตายไปหลายตัวเลยอืม
เข้าใจไหมคะ มันยาเบื่อเนี่ยไม่ได้ฆ่าเราแต่ฆ่าหมาเฝ้าบ้าน
ครับ ครับ
ครับ
เรา
อา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอโจรจะปล้นเนี่ยหมาเราไม่อยู่เห่าแล้วเราก็เลยโดนปล้น
ครับ และสิ่งที่ฆ่าเราเนี่ยคือโจรที่เข้า
ครับ
ใช่เ
ครับ
มา
พราะฉะนั้นมะเร็งผิวหนังวัณโรค
ครับ
ที่คนเป็นเอดส์ส่วนใหญ่มักจะตายเนี่ยนะคะก็เพราะว่ามันคือโจรที่เข้าบ้านเราแต่ก่อนหน้านี้มันเข้าไม่ได้เพราะว่าเรามียามเรามีคนเฝ้า
อืม ครับ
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 แต่ไอตัวเชื้อ HIV เนี่ยมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันฆ่ายามเรา
ครับอืมเพราะฉะนั้นเพิ่มปริมาณหมาให้เยอะๆต่อให้มันเบื่อแค่ไหนเราก็ยังมี
ครับ ครับ
ยาเบื่อมันไม่พอ
หมาที่เฝ้าอยู่
ครับ <laughs> คือสักวันหนึ่งมันจะฆ่าจนกระทั่งหมดก็ได้นะใครจะไปรู้นะ
เออ
ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคือความฝันเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแ
ใช่ไหม
ครับ
ต่สิ่งที่เรามั่นใจแน่นอนที่สุดก็คือว่าการขยายตัวของเชื้อ HIV มันจะถูกจำกัดแน่นอน
อ่า
อืม
นะครับจำกัดด้วยเหตุนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยเอดส์ เนื่องจากว่าไม่สามารถฆ่าไวรัสได้
ครับ
นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ควบคุมโดยการหยุดการแบ่งตัวการแบ่งตัวของมันมันไม่ได้แบ่งตัวหรอกมันก๊อปปี้ตัวมันเอง
อ่า
ครับ
นะฮะการก๊อปปี้ตัวมันเองก็ใช้เอนไซม์
อืม
นะเอนไซม์ที่มันสร้างขึ้นมา ถ้าหากว่าเราหยุดเอนไซม์หรือทำลายเอนไซม์นั้น การก๊อปปี้ตัวเองมันเองก็ไม่เกิด
อืม
เอดส์เนี่ย HIV เนี่ยมันก๊อปปี้ตัวมันเองด้วยเอนไซม์3ชนิดด้วยกัน
ครับ
เพราะเวลาจะใช้ยาเพื่อจะไปยุติเอนไซม์ตรงนั้นก็คือต้องใช้ยา3ตัว
ครับ
นะควบกันเป็นค็อกเทลอย่างที่ว่านะครับ
อ่า
เมื่อเวลาใช้นะถ้าหากว่าใช้แล้วไม่มีผลข้างเคียงก็ดีไป
ครับ
แต่ถ้ามีผลข้างเคียงก็ทรมาน
ไอ้นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่ายาต้านนะครับ
ใช่ครับยาต้านเอดส์นะครับคือไม่ได้ฆ่าเอดส์หรอก
ครับ ครับ
เพียงแต่ต้านการ ขยาย
เออไม่ให้มันก๊อบปี้ตัวเอง
ก็แปลว่าเวลามันจะก๊อปปี้ตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนเวลาจะก๊อปปี้เอกสารมันต้องมีหมึก
ครับ
อาครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไม่ให้มันมีหมึกละ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเมื่อไม่มีหมึกเนี่ยมันก็
ครับ
ก๊อปปี้ตัวมันเองไม่ได้ละ
ครับ
แต่ว่า HIV เนี่ยต้องมีหมึก3อย่าง
ครับทีนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ20 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการค้นพบเอดส์แล้วก็การใช้ยาต้านเอดส์นี่นะครับก็พบว่าใช้ไประยะหนึ่งก็มีอาการดื้อเกิดขึ้น
ครับ อื
สาเหตุที่มีการดื้อเกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ม
process หรือกระบวนการการ copy ของมันนะ บางทีนะมันไม่ฉมัง
ครับ
100% พอมันไม่ฉมัง 100% copy เป็นได้ไวรัสตัวใหม่จริงแต่มันไม่เหมือนกับไวรัสตัวเก่าแล้วเพี้ยนไปเรื่อยๆเอนไซม์ที่เคยถูกทำลาย
อืม
ยาตัวเดิมที่ทำลายเอนไซม์ ทำลายจริงแต่มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะไวรัสตัวใหม่มันกำลัง
มันคนละตัวกัน
คนละตัวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เกิดการดื้อยาเพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยน ยาแอนตี้ไวรัลคือยาต้านเอดส์
ปรับตาม
ปรับต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ที่มันเพี้ยนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับเพี้ยนไปเรื่อยๆก็มีการขยายกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เราก็ต้องค้นคิด ยาต้านเอดส์ตัวใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่ายาต้านนี้ถ้ารับไปเรื่อยๆแล้วมันมีการเพี้ยนไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็ต้องมีการปรับยาไปเรื่อยๆสิครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาให้มันหายขาดเนี่ยยากมาก
Infinity มากอะ
ยากมาก
แต่จริงๆสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าชะลอเอาไว้ เพราะเราไม่รู้นี่วันหนึ่งอาจจะมีคนคิดวัคซีนอะไรได้
ครับ
อา
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถชะลอการเสียชีวิตได้
ครับ
อือฮึ
เพราะว่าเราไปป้องกันไม่ให้เกิดการก๊อปปี้ตัวเองอะไรต่างๆนานาหรือว่ามันจะฆ่าทหารเราเราก็ปรากฏว่าเราใส่กองทัพไปมากกว่าที่มันจะฆ่าได้
ครับ
ครับ
ในที่สุดเนี่ยถ้าเราพยุงมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะเจอวันที่วัคซีนเกิดขึ้นยารักษานั้นนะคะอาจารย์ท่านก็ช่วยชีวิตคนเลย
เกิดขึ้นครับถ้าถึงเวลา ครับ ก่อนถึงตรงนั้นนะครับอาจารย์ครับ ผมยังคิดว่าแคปซูลของเราอาจจะมีหวังเป็นแคปซูลเป็นวัคซีนในตัวมันเอง
อืม อ
นะฮะ
อ๋อื
ม
ทีนี้ก่อนที่ผมพูดตรงนั้น
ครับ
ก่อนพูดผมอยากจะให้ฝันผมเป็นจริงผมมีข้อมูลนิดนึง ไอ้ T regulator
อ่า
ซึ่งเราบอกว่าเพิ่มขึ้นจากการกิน4แคปซูลของเราต่อวันนี่นะครับเพิ่มขึ้น2เท่าเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ข้อมูลใหม่เมื่อภายในปีนี้
ครับ
พบว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ไวรัสก๊อปปี้ตัวเองช้าลง
อืม
อ๋อ
ฮะ
มันเป็นผู้ตรวจการนี่
ตื่นเต้น
เออๆๆๆๆครับ
มันเหมือนเรากำลังจะแอบถ่าย
ถ่ายเอกสาร
เอกสารแล้วนะคะ
ครับ
แล้วปรากฏผู้ตรวจการเดินผ่านมาเราก็ต้องเฮ้ยอย่าเพิ่งถ่าย
หยุดถ่าย
ก๊อปปี้ตัวเองช้าลง
เออ
เออ
พอผู้ตรวจการผ่านไปค่อยถ่ายใหม่เพราะ
นะ
เออ
ฉะนั้นแทนที่จะถ่ายได้100 แผ่นภายในเวลานั้นได้3 แผ่นบ้างได้5 แผ่นบ้างเพราะผู้ตรวจการเดินผ่านบ่อย
ครับ
แล้วดีไม่ดีกำลังจะถ่ายผู้ตรวจการมีหลายคน
อืม
คนนี้ไปคนนี้มาโอ้
เลยไม่ต้องได้ถ่ายเอกสารกัน
เพราะตอนนี้มันมียามเฝ้าบ้าน
<chuckles> ครับ
อ่า
นะที่จะทำให้มันก๊อปปี้ตัวมันเองช้าลง
อ่า
ครับ
แล้วก็มี TH1
ครับ
อ่า
ที่เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว
อันนี้ตัวฆ่าเลยล่ะ
เพิ่มตัวฆ่าแล้วก็มี
เออ
TH17 เพิ่มความสามารถในการฆ่ามหาศาล
ตัวฆ่าตัวตรวจ
ครับ
อืม
เพิ่มขึ้น
มาให้ครบ
จนกระทั่งที่จะก๊อปปี้ก็ถูกทำลาย
ครับ
ส่วนไอ้ความเร็วในการก๊อปปี้ก็ต้องหยุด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 ก๊อปก๊อปหยุดหยุดก๊อปก๊อปเพราะผู้ตรวจการเดินผ่านบ่อยเหลือเกิน
ครับๆ
ครับ คืออย่างกรณีนี้เราบอก CD4 ต่ำกว่า 350 เมื่อไหร่มีปัญหา
ครับ
ถ้าเราสร้างไปเรื่อยๆ CD4 คือ TH1 ก็เพิ่ม TH17 ก็เพิ่ม Treg ก็เพิ่ม
มันก็เกิน300ตลอด
มันก็
เออ
จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิน
อ่า
1,000 ปกติแล้ว
ครับ
หรือเปล่า
ครับ
ในขณะที่มันมี 1,000 เนี้ยไอ้ไวรัส HIV เนี่ย มันยังจะอยู่หรือเปล่า
อืม
มันอาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
หรือต่อให้มีมันก็น้อยมากจนทำอะไรเราไม่ได้
ครับ ครับถ้าเราใช้ของเราไปเรื่อยๆวัคซีนเหมือนกับวัคซีน
ครับ
อ่า
นะถ้าเราใช้ของเราเรื่อยๆก็เพิ่ม
อา
TH17
ครับ
TH1 Treg
อืม
อยู่เรื่อยๆตลอดเวลา
คือตอนนี้ตรรกะของมันก็คือว่ามันฆ่าไม่ทันที่เราเพิ่ม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้น
มันฆ่าไม่ทันที่เราเพิ่ม
วิธีเดียวที่จะเพิ่มให้มันขึ้นมาเป็นมหาศาลทางออกก็คือผลิตภัณฑ์
ธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
ครับ
อาหารเป็นยา
อาหารที่เป็นยา
ครับ อาหารที่เป็นยา
นะคะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีโครงการนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามันมีผู้เอาไปใช้ ที่เชื้อราในปากก็ดีขึ้น
ครับ
ภายใน1เดือนนะครับคนที่ น้ำหนัก ผอมมากแล้ว
ครับ
น้ำหนักเพิ่มเกือบ10กิโลใน1เดือน
ครับ
นะ2เดือนขอโทษกิน4แคปซูลต่อวัน
อืม
นะฮะอันนี้ไม่ใช่แคปซูลนี้นะครับคือแคปซูลที่เราจัดการเป็นพิเศษแล้วก็
ครับ
มีบางรายบอกว่าเป็นแผล นี่คือ opportunity infection แล้วเกิด OI แล้ว
ครับครับ ครับ
มีเชื้อติดเชื้อแบคทีเรียแล้วนะครับ2อาทิตย์นะแผลมันหายหมดอ่ะ
โอ้
ก็แปลว่าเริ่มกำลังจะเปิดท่าเรือให้เรือมาจอด
ครับ
แต่พอกินอันนี้เข้าไปเนี่ยผู้ตรวจการสั่งปิดท่าเรือเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเชื้อเอดส์มันจะเป็นเรือมันไม่เข้าจอดไม่ได้เพราะ
ครับ
ครับ
ท่าเรือปิดไปแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากจะทำเราจะไม่ให้ความหวังของเราหยุดแค่นี้เราต้องการให้ความหวังของเราเป็นจริง
ครับ
เราจะได้เอาความหวังนั้นไปบอกให้คนที่เขา หวัง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการโครงการทดสอบ
อืม
สร้างโครงการทดสอบขึ้นมานะครับกับผู้ป่วยเอดส์นะครับที่ใช้ยาต้านไวรัส
ครับ
แล้ว CD4 ไม่เพิ่ม
ครับ
ลดไปเรื่อยๆ
ครับ
นะหมายความว่า
คือแปลว่าไม่ work ละ
ไม่ work นะครับ
ใช้ไม่ได้ละ
อาจารย์ครับนี่ไม่ใช่ความฝันแล้วก็ความหวังเฉพาะของตัวอาจารย์คนเดียวนะมันเป็นความฝันและความหวังของมวลมนุษยชาติต้องใช้อย่างงี้เลยอะ
ครับ ก็ ปีหนึ่ง ปีที่แล้วสถิติของประเทศไทยก็คือว่ามีผู้ติดเชื้อ
ครับ
HIV 1.15 ล้านคน
ว้าว
อืม
เสียชีวิตนะเสียชีวิต
เป็นล้านเลยเนาะ
ประชากร66ล้านคนเนี่ย1ใน66
700,000 ครับ
เป็น
ครับ และเสียชีวิตนี่ตามสถิติที่ผมได้ข้อมูลมาประมาณ
ครับ
700,000 คนต่อปี
ว้าว
ครึ่ง
จุดหนึ่ง
ครับ ครับ ในทั่วโลก
ครับ
34.2 ล้านคนจากตัวเลขของ
โอ้โฮ
UNAIDS
ครับ
นะครับ เสียชีวิตเท่าไหร่นี่ ไม่ทราบหรอกนะแต่ที่ผ่านมาเขาบอกว่า ตั้งแต่การค้นพบเชื้อเอดส์มีผู้ตายด้วยโรคเอดส์ไปแล้วอย่างน้อย 25 ล้านคน
อืมเป็นหนึ่งในหลายโรคที่บอกว่าเป็นโรคที่ไม่มีความหวังคือเป็นแล้วเตรียมตัวเถอะอะไรอย่างงี้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเทพประทาน
ครับ
เราก็จะมีโอกาสได้ช่วยคนกลุ่มนี้
นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่จะทำให้เกิดคุณภาพชีวิต
ครับ
ครับ
นะคะ สรุปแล้วถ้าเราดูแลตัวเราเอง
ครับ
รักษาสมดุลของภูมิคุ้มกัน ไม่ให้ขี้เกียจเกินเหตุไม่ให้ขยันเกินเหตุไม่ให้มากไปไม่ให้น้อยไป แม้จะถูกทำลายก็มีการสร้างเพิ่มเติมและก็ยังมีการตรวจตรากันอยู่อย่างสม่ำเสมอ โรคภัยไข้เจ็บที่เคยเบียดเบียนอยู่ข้างในก็ทำร้ายอะไรเราไม่ได้มากนัก
ครับ
ในขณะเดียวกันโรคใหม่ก็ไม่คิดจะเข้ามา ก็เหมือนกับศัตรูที่เห็นกำแพงเมืองจีนไม่คิดจะปีน
<chuckles> มันสูง
นะคะ คือถ้าเห็นรั้วเตี้ยก็อยากเข้ามาแต่พอรั้วสูงนี่ขี้เกียจจะปีน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกเลยว่า Operation บิมของอาจารย์เนี่ยกำลังกระทำการสิ่งที่เป็นกุศลแห่งมวลมนุษยชาติ ก็ขอยืนยันอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนั้นเนี่ยมันเพิ่มชีวิตให้กับเวลา และมันเพิ่มเวลาให้กับชีวิต และมันก็เนรมิตชีวิตใหม่ได้อย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับฝันอาจารย์จะต้องเป็นจริงเพราะฝันของอาจารย์เป็นฝันบนรากฐานแห่งตรรกะที่เป็นไปได้
ครับ
ไม่ใช่ฝันเฟื่อง ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆแต่เป็นใฝ่ฝันครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
การที่คนเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้น เราต้องมีข้อมูลเพียงพอในการที่จะประยุกต์ใช้ให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่อยู่อย่างมีคุณภาพนะครับ พบกับรายการใหม่ของเรารายการที่ชื่อว่า เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นหรือ Learn to Live ครับ
อย่าพลาดนะครับคุณผู้ชมติดตามเราทั้ง2คนได้นะครับทาง TNN 2 นะครับเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ทุกวันพฤหัสบดีแล้วเราจะมาเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ โทร 02 381 7788